ให้อาหารไก่อาหารปลาก่อนเด้อพี่น้อง โอ้โอ้โอ้ ให้อาหารปลาก่อน บางผุนมันมาถ่ากินอาหารนำข่อยแหม พุ่น เอา พุ่น พุ่น ข่อยเลี้ยงปลาเข็งอยู่สาหลังบ้านน้อยๆสาน้อยๆ น้ำบก ลงปลาพันกว่าโต บรรยากาศบ้านนอก <laughs> ข้างสาหกหกข้างสายายเพ็ญ <laughs> เอา กิน พูด โอ้ยเหี้ย <laughs> โอ้ย หัวอาหารเหี่ยพี่น้อง <laughs> ให้อาหารปลาแล้ว ให้อาหารไก่ต่อ มันก็อยู่ติดติดกันนั่นล่ะ อันนั้นก็บ่อปลาข่อย เฮ็ดรกไก่ใส่ฝั่งมัน ฝั่งสา สาน้อยน้อย ชีวิตประจำวันยายเพ็ญ ส่ำนี้ล่ะพี่น้องเอ้ย เลี้ยงปลาเลี้ยงไก่ ไข่รึยัง บ่ทันมี กำลังบ่ กำลังสิไข่ เข้าไข่บ่ คือบ่เห็นไข่ เอ้า อาหารยังตัวนี้ เอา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  ดื้อแท้ ซื้อไก่ร้อยโต แต่ว่าเลี้ยงมาได้ปีหนึ่งนี่ล่ะ ปีที่สองละ เดี๋ยวนี้ขนมันกำลังสิโลนพี่น้องไข่บ่ค่อยหลาย เกลือไก่แล้ว เข้าสวน พี่น้องปลูก ปลูกพอจะได้กินนี่ล่ะแต่ว่าคันเหลือกินก็ขาย กำลังหว่านกำลังสิเกิด พวกนั้นมันเป็นหอมกับกระเทียมผลแป้งซุ่มผุนข่อย เดี๋ยวพาพี่น้องเข้าสวน อันนี้เป็นข้าวโพดจ้ะ กำลัง กำลังเกิด ดินบ่หลายดอกดินบ่พองานหน่อยๆปลูกข้าวโพดแน่ปลูกผักแน่ เบิ่งภาพเบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้า อากาศดีดีพี่น้องช่วงนี้ เขากำลังสิพอเกี่ยว ผู้เกี่ยวก็เกี่ยวแต่ข่อยบ่ทันได้เกี่ยว อันนี้ปลาข่า ช่วงนี้ข่าบ่มีอันนี้ดอกบ่มีหน่อ พาพี่น้องเข้าสวน ซุมนี้บ่ทันได้บ่ทันได้หว่านเดี๋ยวสิหว่านผักบุ้งใส่ปีใหม่ หว่านไปเรื่อยๆหว่านเทื่อเดียวมันก็ขายบ่เบิดเนาะ ข่อยก็หว่านเป็นล็อกเป็นล็อกไปพอได้ออกตลาด เอาพี่น้องคลิปนี้เอาซ้ำนี่ละเนาะค่ะเนาะ อย่าลืมเด้อค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เนี่ย ช่องยายเพ็ญบ้านสวน อย่าลืมกดกระดิ่งพร้อม เดี๋ยวสิบ่พลาดคลิปหน้า สวัสดีค่ะ